อย่างนี้แล้วการคุมกำเนิดมีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงอะไรบ้างไหมครับ
ขึ้นอยู่กับวิธีที่ใช้นะคะ ถ้าเป็นตัวฮอร์โมนรวมเนี่ย ผลข้างเคียงจะเป็นในแง่เรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ แต่ว่า
ครับ
ผลข้างเคียงนี้ไม่ได้พบทุกคนนะคะ พบแค่บางคน
ครับ
แล้วก็มักจะพบในช่วงแรกๆที่ใช้เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเป็นฮอร์โมนเดี่ยวค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นเป็นยาฉีดหรือยาฝังมักจะเป็นเรื่องของประจำเดือนผิดปกตินะคะ
ครับผม
แต่ว่าทุกวิธีเลยเมื่อใช้นานประจำเดือนเนี่ยจะออกน้อยลงและลดปวดประจำเดือนนะคะ
ครับ
ผลข้างเคียงส่วนใหญ่เนี่ยสามารถลดเองได้เมื่อใช้ต่อเนื่องอย่างน้อย
ครับ
หนึ่งถึงสามเดือน
ครับ
ยกเว้นน้องๆบางคนซึ่งอาจจะเป็นคนที่ไวกับฮอร์โมนมากๆ
ครับผม
อย่างเช่นว่าซื้อยาเม็ดคุมกำเนิดรับประทานมากินละ
ครับ
ปรากฏว่าเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนไม่ไหวเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะคะ อาจารย์ที่สอนหมอเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเวียนหัวจนไม่สามารถร่วมเพศได้เป็นวิธีการคุมกำเนิดนะคะ
ครับ
จากการกินยาคุม
อ้อ
ซึ่งสมัยนี้เนี่ยน้องเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นนะคะ
ครับ
ดังนั้นถ้ามีอาการนะคะ
ครับผม
น้องอาจจะต้องมาพบแพทย์นะคะ ให้เราช่วยเลือกวิธีที่เหมาะกับน้อง
ครับ
ประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศที่ถูกฝรั่งขนานนามนะคะ ว่าเป็น paradise นะคะ ของยาเม็ดคุมกำเนิด คือมียาเม็ดคุมกำเนิดเยอะมากนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกยาเม็ดคุมกำเนิดให้เหมาะกับน้องๆอะค่ะ
ครับ
กรณีถ้าเกิดว่าน้องๆเลือกเองละ
ครับ
แล้วก็น้องๆเจอผลข้างเคียงที่น้องๆคิดว่าไม่ไหว อันนี้มาพบเราค่ะ
ครับ
เราช่วยได้ค่ะ
ครับผม